สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโบกับน้องแอนอยู่ที่ศูนย์จำหน่ายเครื่องอัดใบอ้อยของคาร์ดนะคะ ซึ่งช้างแทรกเตอร์ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายเขตจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้จะมาพามาดูภาพบรรยากาศภายในศูนย์จำหน่ายเครื่องอัดใบอ้อยนะคะ ก็ที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่เครื่องอัดใบอ้อยนะคะ ก็จะมีพวกเครื่องตัดอ้อยของช้างแทรกเตอร์ค่ะวางจำหน่ายอยู่ด้วย ก็จะเป็นอุปกรณ์ทางการเกษตร อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นถังฉีดยา ค่ะ แล้วก็จะมีผานสับหมกเครื่องปลูกอ้อยนะคะ ก็จะเป็นผานพรวน นี่เลยค่ะ แม้แต่เครื่องกวาดใบอ้อยก็มีนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ก็จะมีพนักงานของเราอยู่ประจำทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ค่ะ